สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็เป็นนี้มีข้อมูล backpack เดินทาง เที่ยวด้วยตัวเองไปเมืองดาลัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดแบ่งนะครับ ก็คือเป็นทางด่วน เก็บค่าธรรมเนียมเข้าเมืองดาลัดนะครับ ก็ถ้าใครจากจุดนี้เนี่ย ถ้าใครมาจากสนามบินหรือว่า นั่งรถมาจากที่อื่นเนี่ย ก็จะเข้าทางนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะทางด้านใต้มาจากโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ก็จะเข้าทางนี้ จากนั้นรถก็จะเริ่ม ไต่ความสูงขึ้นนะครับ จริงๆก็สูงอยู่แล้วนะครับ ก็สูงขึ้นตรงนี้จะเห็นป่าสนนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นย่านป่าสนอากาศ เย็นสบายครับ ถึงจุดนี้ก็เย็นสบายทั้งปีนะครับ เพราะว่าสนมันสูงไม่ต่ำกว่า เก้าร้อย เมตรนะครับ ก็ขึ้นได้ต้นสนแบบนี้นะครับ ส่วนสนามบินก็อยู่นอกเมืองดาลัดนะครับ ก็มาเส้นทางนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครบินมาเวียดเจ็ตแอร์ อาจจะบินแอร์เอเชียต่อมาเวียดเจ็ตแอร์หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ต้องขึ้นทางเส้นทางนี้นะครับ เวลาเดินทางก็เผื่อเวลาไปสนามบินด้วยนะฮะ ครับหลังจากผ่านป่าสนมาก็จะเริ่มเห็นเป็นวิลล่านะครับ มีเป็นวิลล่าเริ่มมีป้ายรถเมล์มีบ้าน ต่างๆนะครับ ก็มีทั้งบ้านตากอากาศแบบทั้งเก่าใหม่นะครับ ส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นสร้างใหม่นะครับ แต่ว่าให้บรรยากาศเหมือนของเดิม ร้านค้าต่างๆนะครับ ดาลัดจะต่างจากซาปาคือเป็นเมืองขนาดใหญ่กว่าซาปาเยอะนะครับ อยู่บนภูเขาแล้วก็อยู่กลางที่ราบสูงครับ ความสูงก็พอๆกับภูกระดึงครับ อากาศเย็นสบายทั้งปีเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็เริ่มมาเห็นทะเลสาบนะครับ แล้วก็นู่นนะครับบิ๊กซีอยู่ตรงนู้นนะฮะ บิ๊กซีเขาจะทำไปอยู่ใต้ดินนะครับ ตรงเนินก็เป็น สถาปัตยกรรมแบบสไตล์แบบเมืองดาลัดจะเห็นอะไรแบบที่ก่อสร้างริมเนิน แล้วก็มีเป็นใต้ดินอย่างเงี้ยหลายอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นทะเลสาบกลางเมืองนะครับ ขุดไว้ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสอยู่นะครับ ก็ฝรั่งเศสใช้ที่นี่เป็น เขาเรียกเป็น hill station นะครับ ก็เป็นสถานที่ตากอากาศครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีแอร์นะครับ เวลาคิดถึงบ้านคิดถึงอากาศเย็นของบ้านเกิดเมืองนอนก็ขึ้นมาพักผ่อนกันที่นี่นะครับ ทางรถไฟเมื่อก่อนจะมีเชื่อมต่อถึงดาลัดได้ครับ ฟากฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับ ก็จะเป็นทำเลที่พักตลาดแล้วก็ร้านค้าต่างๆครับผม ก็เป็นข้อมูล backpack การเดินทางนะครับ อันนี้ผมนั่งรถของ Sinh Tourist นะครับ มาจาก มุยเน่นะครับนะฮะก็ขึ้นมาจากฟานเทียสมุยเน่มานี่ก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ ก็มาพัก มาจอดที่ท่ารถของ Sinh Tourist นะครับ จะอยู่ใกล้ๆทะเลสาบนะฮะ โรงแรมจุงกวางนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็จะพักที่นี่ก็ได้หรือไปต่อที่อื่นก็ได้ แต่ว่ารถเขาจะมาจอดที่นี่ครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ